ค่ะโอนเลยเหนื่อยเลยเนาะไม่ได้มา Loi Krathong
หน้าที่หน้าที่เมื่อตอนน้ำท่วมทีมพวกนี้ช่วยดูแลเอาขนขน
ต้องเสียสละหมดเลย
ไม่ไม่ตอนน้ำท่วมทีมนี้
ใช่ไหม
ช่วยกัน
อ๋อเหรอคะมากค่ะ สวัสดีค่ะ ถ่ายรูปเลยค่ะ ลงแล้ว ลงหนุ่มเลยมั่งคุณหน่อยถ่ายให้หน่อยรูปนึง
เดี๋ยวป้าเขาก่อนเห็นแล้วป้าป้าป้าตรงไหนว่า มามามา
หมวกหมวกมันหมวกทำให้มันเงาแต่มันหน้า หมวกบังหน้าเหรอคะ
สมาชิกสภาเทศบาลนะ
พี่พึ่งพี่พึ่งขอแก้มหน่อย
เป็นกำลังใจคุณแม่
ป้อนน้ำเลยป้อนน้ำเลย
วางวางลอยไปเลยก็ได้ครับถ้างั้น
คนเดิมคนเดิมขอคนเดิมนะครับ
ไม่เหมือนเหมือนเกียร์เหมือนเกียร์กินอ่ะเกียร์ไม่ไม่ไม่ถอย จะไปอยู่เกียร์ว่าง
นึกว่าเข้าเกียร์ว่างเจ้าเกียร์ถอย
<laughs>